สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเรื่องราวของเจ้าเพนกวินจากขั้วโลกใต้ตัวหนึ่ง กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกเกี่ยวกับความจงรักภักดีของมันที่ออกว่ายน้ำขึ้นเหนือมากกว่า 8,000 กิโลเมตรเพื่อมุ่งหน้ามายังประเทศบราซิลเพื่อมาเจอหน้าคุณลุงคนหนึ่งที่เคยช่วยชีวิตมันไว้ตามรายงานจากเดลิเมลเปิดเผยว่าความผูกพันระหว่างเจ้าเพนกวินที่อาศัยอยู่ปลายแหลมของทวีปอเมริกาใต้กับคุณลุงกลายเป็นเรื่องราวอัศจรรย์ใจหลังจากที่เมื่อปี 2011 คุณลุงได้ช่วยเหลือเจ้าเพนกวินตัวนี้ให้รอดชีวิตจากการเปื้อนผิวน้ำมันรั่วไหลในทะเล แทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้โดยหลังจากที่คุณลุงช่วยเหลือและรักษาทำความสะอาดให้กับเพนกวินตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยเขาก็นำมันไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติแต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนเจ้าเพนกวินตัวเดิมได้ว่ายน้ำย้อนกลับมาหาคุณลุงอีกครั้งก่อนจะใช้ชีวิตตามติดคุณลุงไม่ไปไหนเมื่อว่างเว้นจากฤดูหากินที่ปลายแหลมทวีปเพนกวินตัวนี้มันต้องว่ายน้ำขึ้นมาทางทิศเหนือด้วยระยะทางกว่า 8,000 กิโลเมตรปัจจุบันเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันแล้วที่เจ้าเพนกวินตัวนี้ยังคงว่ายน้ำกลับมาหาคุณลุงแบบนี้ เรื่องราวนี้ถูกตีแผ่ออกอากาศรายการโทรทัศน์คุณลุงเป็นคนเดียวที่สามารถใกล้ชิดและจับเพนกวินตัวนี้ได้เรื่องราวน่าประทับใจนี้ไม่มีใครอธิบายได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นคงเป็นเพียงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์พฤติกรรมของเจ้าเพนกวินคล้ายกับใช้เวลาว่างออกไปท่องโลกในระยะหนึ่งก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตตามวิถีสัตว์สายพันธุ์เดียวกันของมันตามเดิมอย่างไรก็ตามคุณลุงและชาวบ้านต่างไม่มีใครรู้ว่าเจ้าเพนกวินตัวนี้ที่ว่ายน้ำออกทะเลจากไปแล้วมันจะกลับมาอีกหรือไม่แต่ที่ผ่านมาทุกๆปีมันก็มักว่ายน้ำกลับมาขึ้นที่ชายฝั่งที่เดิมไม่ต่างกับการกลับบ้านมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาล